ดวงชะตาของคนเกิดปีระกา ชาวปีระกาจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการงานและการเงินด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้าสู่ตำแหน่งอันเป็นมงคล ส่งผลให้การริเริ่มสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนอกจากนี้การจับมือกันระหว่างดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ ยังส่งผลให้เกิดโชคลาภและความสำเร็จในด้านการเงินอย่างไม่คาดคิดทำให้เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวปีระกา ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคนเกิดปีระกาจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนเชิงกลยุทธ์ ผู้ที่ทำงานประจำ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ หรือหัวหน้างานมีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่จะช่วยผลักดันความก้าวหน้าในอาชีพอย่างไรก็ตามการทำงานในช่วงนี้อาจต้องเผชิญกับความท้าทายบางประการโดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ชาวปีระกาควรระมัดระวังการใช้คำพูดและการแสดงออกเพราะอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย การรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และการประนีประนอมจะช่วยให้การทำงานราบรื่นขึ้น การเปิดใจรับฟังและปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์จะเป็นกุญแจสำคัญในการก้าวผ่านอุปสรรคและสร้างความสำเร็จในการทำงาน สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม ในการขยายกิจการหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่ การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะเป็นไปอย่างราบรื่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนคุณจะได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน ซึ่งอาจนำไปสู่การร่วมทุนที่น่าสนใจในอนาคตนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับการติดต่อจากลูกค้าต่างประเทศหรือได้ขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ๆ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตทางธุรกิจอย่างก้าวกระโดด ชาวปีระกาควรใช้โอกาสนี้ในการสร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น การเข้าร่วมงานสัมมนาหรือกิจกรรมทางธุรกิจ จะช่วยเปิดโอกาสให้คุณได้พบปะกับผู้คนที่มีแนวคิดคล้ายกันและอาจจะนำไปสู่การร่วมมือทางธุรกิจที่น่าสนใจในอนาคต ด้านการเงิน ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่ส่งผลดีต่อด้านการเงินทำให้เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการลงทุนระยะยาวสำหรับชาวปีระกาการวางแผนการเงินที่รอบคอบจะนำมา ซึ่งผลตอบแทนที่น่าพอใจแต่ควรระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงเทศกาลปลายปีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์ที่มีความมั่นคงจะให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาว อย่างไรก็ตามชาวปีระกาควรหลีกเลี่ยงการลงทุน ที่มีความเสี่ยงสูง หรือการเก็งกำไรในช่วงนี้การปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะช่วยให้การตัดสินใจลงทุนมีความรอบคอบมากขึ้น การศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนจะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการสร้างผลกำไร รายได้จากการทำงานของชาวปีระกามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะจากงานเสริมหรือโครงการพิเศษ ผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายจะพบว่ายอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของเดือนสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพ และไลฟ์สไตล์ จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตอย่างก้าวกระโดดด้านการตลาดและการขยายธุรกิจ การทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีในช่วงนี้การใช้สื่อสังคมออนไลน์ และแพลตฟอร์มดิจิทัล จะช่วยเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าชาวปีระกาควรให้ความสำคัญกับการสร้างแบรนด์และการพัฒนาคุณภาพสินค้าหรือบริการอย่างต่อเนื่อง การร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการเข้าร่วมเครือข่ายทางธุรกิจจะเปิดโอกาสใหม่ๆในการเติบโตการจัดโปรโมชั่น หรือแคมเปญพิเศษ ในช่วงเทศกาลปลายปีจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดีชาวปีระกาควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบโปรโมชั่นที่ดึงดูดใจลูกค้าและแตกต่างจากคู่แข่ง นอกจากนี้การให้ความสำคัญกับการบริการลูกค้าและการสร้างประสบการณ์ที่ดี ให้กับผู้ซื้อจะช่วยสร้างความประทับใจ และนำไปสู่การบอกต่อซึ่งจะส่งผลดีต่อยอดขาย ในระยะยาวชาวปีระกาควรใช้โอกาสนี้ในการรวบรวมข้อมูลและความคิดเห็น จากลูกค้าเพื่อนำมาปรับปรุงสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนชาวปีระกาจะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเงิน หรือทรัพย์สิน อาจเป็นโบนัสพิเศษ การปรับเงินเดือน หรือผลกำไรจากการลงทุนที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นอกจากนี้ยังมีโอกาสได้เดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษา ซึ่งจะนำมา ซึ่งประสบการณ์และความรู้ใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาตนเอง การพัฒนาทักษะและการเรียนรู้จะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชาวปีระกาในเดือนนี้ ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการพัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะในด้านดิจิทัล และเทคโนโลยีการเข้าร่วมอบรม หรือสัมมนาจะช่วยเพิ่มพูนความรู้และเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการทำธุรกิจการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมผู้บริโภคจะช่วยให้สามารถปรับตัวและพัฒนาธุรกิจได้อย่างทันสมัย ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานและพันธมิตรจะแน่นแฟ้นขึ้นชาวปีระกาจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทีมใหม่ หรือได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายทางธุรกิจการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและพันธมิตรจะช่วยสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจในระยะยาวการตัดสินใจสำคัญในช่วงนี้ควรอาศัยทั้งสัญชาตญาณและข้อมูลที่รอบด้านเพราะจะส่งผลต่อความสำเร็จในระยะยาว การรับฟังความคิดเห็นของทีมงานและการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่การเติบโตที่ยั่งยืนชาวปีระกาควรใช้ความเป็นผู้นำและความสามารถในการประสานงานเพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่ง และมีประสิทธิภาพการเปิดโอกาส ให้ทีมงานได้แสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในการตัดสินใจจะ